นะครับ ที่เป็นพิมพ์นิยมอันดับต้นๆ หรือว่าใช้แทนพระสมเด็จแห่งวัดระฆังได้เลย ก็ว่ามีมวลสารของพระสมเด็จพระพุฒาจารย์โตผสมอยู่อย่างมากมาย และเป็นมวลสารที่สมเด็จพระพุฒาจารย์โตท่านได้ปลุกเสกเอาไว้ ดูเนื้อหาและมวลสารกันให้ดีๆ นะครับ หรือพิมพ์นิยมพิมพ์นี้นะครับ มีเนื้อหาผิวพรรณวรรณะใกล้เคียงกับพระสมเด็จพุฒาจารย์โต พรหมรังสีแห่งวัดระฆังอย่างยิ่งครับ หรือเป็นลูกศิษย์อีกท่านหนึ่งที่อยู่ในระดับต้นๆ ของสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ คือพระสมเด็จที่จัดสร้างขึ้นโดยศิษย์เอกของสมเด็จพระพุฒาจารย์โตนะครับ ของมวลสารที่เข้มข้นขนาดนี้ ทุกท่านดูนะครับ เนื้อหาขนาดนี้ ของเล่นหรือของ